สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 1 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นะคะ อาทิตย์นี้เราเรียนหน่วยเรียนรู้วัฒนธรรมนะลูกเนาะ นะคะ วันนี้คุณครูจะมาพูดถึงเรื่องภาษาประเพณีนะคะ ของประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเราก็คือใน 10 ประเทศอาเซียนเนาะ คุณครูจะขอพูดถึงภาษาก่อนนะคะ ภาษาที่เราใช้ในประเทศไทยเรียกว่าภาษาไทยนะลูกนะ ภาษาไทย เสร็จแล้วก็จะมีอยู่ประมาณประเทศลาว เขมรนะคะ ที่จะใช้ภาษาใกล้เคียงกับเรา เพียงแต่ว่าสำเนียง แล้วก็น้ำเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นภาษาที่คล้ายๆกันนะลูก แต่ว่าภาษาเขมรเนี่ยจะแปลกกว่าเราไปนิดนึง เพราะว่าภาษาเขมรเนี่ยเขาไม่มีวรรณยุกต์นะคะ อีกอันนึงก็คือประเพณี ประเพณีเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยเราอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านกันนะลูกนะ เราก็จะเขาเรียกว่าได้รับอิทธิพลของกันและกันไปด้วยนะคะ วันนี้คุณครูเด็กๆจะเห็นว่าคุณครูเอาพระพุทธรูปมาไว้ตรงนี้ทำไมใช่ไหม วันนี้คุณครูจะมายกตัวอย่างประเพณีที่เราใช้มีร่วมกันนะคะ ก็คือประเพณีสงกรานต์เนาะ เด็กๆในความคิดของหนูเนี่ยสงกรานต์ก็คือการสาดน้ำกันใช่ไหมลูก ตอนในเดือนเมษายนช่วงหน้าร้อนใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วประเพณีดั้งเดิมของเรานะ ก็คือการวันสงกรานต์ก็คือถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ ปีใหม่ไทย ประเทศที่มีสงกรานต์ก็จะเป็นลาว พม่า กัมพูชานะคะ ก็จะนิยมมีวันสงกรานต์เหมือนกันนะลูกนะ อ่ะ วันสงกรานต์ของเราในสมัยก่อนเนี่ยเราจะใช้ จะเป็นประเพณีที่เรารดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ สรงน้ำพระนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสรงน้ำพระให้เด็กๆดู น้ำเราก็จะใช้น้ำลอยดอกมะลิเนาะลูกเนาะ แล้วก็ตาก ตากแบบนี้แล้วก็ขอพรพระสงฆ์นะคะ ขอพรพระสงฆ์ สรงน้ำพระ แบบนี้นะลูกนะ ที่เขานิยมทำกันในวันขึ้นปีใหม่นะคะ ก็คือสรงน้ำพระ ทำบุญ ไปทำบุญที่วัด ขอพรผู้ใหญ่เนาะ และเด็กๆจะเห็นว่าทำไมถึงมีการสาดน้ำกันในช่วงสงกรานต์นะคะ อันนั้นมันเป็น เขาเรียกว่าประเพณีก็คือเปลี่ยนไปเพิ่มขึ้น ความนิยมค่านิยมก็เพิ่มขึ้น เพราะว่าเป็นในช่วงฤดูร้อนเนาะ คนเราก็เลยนิยม เรามาสาดน้ำกันดีกว่าแบบนี้นะคะ อันนี้เราเรียกว่าการสรงน้ำพระเนาะ เราจะนิยมทำในวันประเพณีสงกรานต์นะคะ วันนี้ครูมีใบงานให้เด็กๆทำด้วย หนูดูนะ มีนิ้วมือทั้งหมด 1 2 3 4 5 ให้เด็กๆนับแล้วก็ชูนิ้วมือด้วยนะคะ แล้วก็ระบายสีนับจำนวน1ถึง5ทำมือตามเขาเลยนะลูกนะทำมือตามใบงานนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ระบายสีนับ1ถึง5นะลูกนะ อ่ะเด็กๆอย่าลืมนะคะ ในช่วงนี้ก็คือติดสถานการณ์โควิดเนาะติดสถานการณ์โควิดก็คือยังเด็กๆอาจจะ ไม่ได้ไปสาดน้ำในช่วงสงกรานต์แต่ไม่แน่เมษายนนี้เราอาจจะได้เล่นน้ำแล้วก็ได้นะคะ วันนี้ครูมีงานอีกหนึ่งชิ้นที่ให้เด็กเตรียมก็คือ อันนี้ พรุ่งนี้ให้เด็กๆเตรียมก้านกล้วยนะคะ เตรียมก้านกล้วยมาคนละ1ถึง2อันนะลูกนะแล้วเราก็มาดูว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรนะคะ เด็กๆเตรียมก้านกล้วยแบบนี้มานะคะสำหรับวันนี้นะคะครูมีเรื่องสอนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูว่าเราจะมาทำอะไรกันนะคะ สวัสดีค่ะ